ครับผมพี่น้อง มาฝึกบักสมหมายอีกครับผม มื้อนี้มื้อที่สองครับผม ติดตามครับ มื้อที่สองสิเป็นจั่งใด แล้วก็อีกจักมื้อสิเป็น ที่ไถได้ครับผม พี่น้อง แต่ว่าก็ฝึกบ่ยากดอกครับ สมหมายฮู้ครับผม เป็นควายที่รู้ครับ เอาติดตามครับผม มื้อที่สองพี่น้อง หุ่นกำลัง พ่อใหญ่คำปันกำลังเอามาครับผม ดื้อ ดื้อครับ ดื้อ ต้องมารับมันก็ว่าซั่น มันสิบ่ ตรงมา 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 ตรงมาพี่ ตรงมา หยุด หยุด บ่หยุดอีก ตรงมา ไปแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> เห็นเพิ่นเมื่อย ทรงเพิ่นสิเมื่อยนะ ก็เลยแบบเหลือโตนครับผม โอ้ย เป็นง่ายบ่น้อ สิเป็นง่ายบ่น้อ สมหมาย ฮ้องอ้ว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 อยู่ ฮ้องหาแม่ ไปแล้ว ไปแล้วครับผม <laughs> มองเบิ่งไถ <laughs> คันเห็นไถนี่ขยาดเลยครับผม บ่อยากย่างมาเลยคันเห็นไถ <laughs> สักมื้อหนึ่งมันสิเอาไถกับแอกเข้าไปถิ่ม บ่ให้เฮาเห็นพี่น้อง <laughs> เอาไปเสี่ยง เอาส่ำนี้ครับผม มื้อนี้ก็ได้ เหลือโตนครับ มื้อนี้เลี้ยงแบบเหลือโตน เอา ติดตามครับผม มาอีกแล้วครับผมพี่น้อง มื้อที่ 3 บ่ได้ถ่ายครับผม มาติดตามมื้อที่ 4 ครับผม ปล่อยได้แล้วพี่น้อง ปล่อยได้แล้ว 4 มื้อ ปล่อยได้เลยครับผม เบิ่งเอานี่ ติดตามครับผม มื้อที่ 4 นี่มื้อที่ 4 นะครับผม โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง บักสมหมายนี่สุดยอด 2-3 มื้อ มื้อที่ 4 ปล่อยเสยครับผม เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งความสุดยอดของบักสมหมายครับผม โอ้ย สุดยอด สุดยอด อีกบ่กี่รอบครับผม เอา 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 สมหมาย เอาไป เอาไป อีกบ่กี่รอบ อีกบ่กี่รอบ ลูกพ่อ อีกบ่กี่รอบ ไป ไป เร็ว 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 เอาให้แล้วเลย มื้อนี้เอาให้แล้วเลย เบิดคำสิบรรยายครับ แบบสุดยอดนะครับผมพี่น้อง แบบบ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับ สมหมาย แบบคือประสบความสำเร็จอะ อันนี้ผมถ่ายทำตั้งแต่เพิ่นเกิดนะครับ อยู่ในช่องเก่าครับผม อยู่ในช่อง ตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ย บ่แม่นสมัย <laughs> ปีที่แล้วครับผม โอ้ย 2 ปีที่แล้วครับผม 2 ปีที่แล้วผมถ่ายคลอดเพิ่นอยู่ น่าสิอยู่ในคลิปอยู่ศิวะสีแก้วครับผม ตอนนั้นอยู่นำช่อง บ่ได้ขอแยกครับ บ่ได้ขอแยกเพิ่นออกมาตอนนั้น 2 ปีที่แล้วยังอยู่นำเพิ่นอยู่ นี่ ถ่ายมาตลอด ปีหนึ่ง 2 ปีฝึกขี่กันกับพ่อใหญ่คำผัน ไอ้คำปัน ฝึกขี่ครับผม ฝึกขี่ ฝึกย่าง เว้านำ หาแนวให้กิน แบบปะเลาะให้มันคุ้นคนนะครับ ผมบ่แม่นเจ้าของนะครับ แต่ว่ามันก็คุ้นครับผม <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว จิบ่แล้วแล้ว <laughs> ย่องแน่บ่ได้ ย่องแน่บ่ได้ <laughs> คันเมื่อยเป็นจั่งซี้เพิ่นนี่ คันเมื่อย <laughs> ยากแล้ว พ่อใหญ่คำปันยากแล้ว <laughs> เอาให้ได้คำปัน เอากลับคืนไปให้ได้ เออ อย่ายอมมัน คันยอมมัน มันสิได้ใจ <laughs> เออ ไปคือเก่า เห็นบ่ครับนั่น ต้องบ่ยอมมันครับผม นั่น กลับคืนมาไปคือเก่า สุดยอดสมหมาย สุดยอดครับผม โอ้ย งามคัก งามคักพี่น้อง ฝึก 4 มื้อครับผม พู้นน่ะ โอ้ย กินหญ้า ย่างกินหญ้าปานควายเฒ่าแบบเป็นงานเลยเด้ คือเจ้าของเป็นงานนี่ เอา สมหมายสุดยอด สมหมายสุดยอด เออ เออ สมหมายสุดยอด สู้ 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 สมหมายสู้ สู้ เออ เออ โอ้ย พี่น้องสุดยอดเลยครับผม สมหมายสู้ สู้ สมหมายสู้ สู้ สมหมายสู้ตาย สมหมายสู้ สู้ <laughs> มันได้ยินเสียง <laughs> พี่น้องว่าได้ยินเสียงครับผม สมหมายสู้ สู้ <laughs> สิหยุดสิเป็นลายต่างครับผม <laughs> เดี๋ยวเอาให้แล้วครับผม เอาให้แล้ว โอ้ย หาที่ใดได้อีก บ่มีอีกแล้วครับผม สมหมาย บักสมหมาย เอาอีก เอาอีกก่อน <laughs> เสียงรถมา ฮ้อง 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 สมหมาย ฮ้อง ฮ้อง ฮ้องก่อน ฮ้องก่อน เอาให้แล้ว เอาให้แล้ว สมหมาย โอ้ย รถไถผ่านไป สมหมายเอ้ย เออ อิจฉากันผู้เขาเจ้ามีเงินซื้อรถไถครับ เฮ็ดจั่งใดได้ครับผม เออ เอ้า <laughs> วนใหม่เลย วนใหม่เลย เออ มันสิได้ใจ มันสิได้ใจ หมุนเขาเจ้าแซว รถไถแซวครับผม แซวไป บ่ว่ากันครับผม แซวหยอกกันเล่น ใกล้แล้วสมหมาย ใกล้แล้ว อีกบ่กี่รอบก็แล้วแล้ว สมหมายเอ้ย ใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โอ้ย งามครับผม งาม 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 พี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งเอาครับนี่ ขี้ไถ ใกล้แล้วสมหมาย ใกล้แล้ว อีกบ่กี่รอบก็แล้วแล้ว สมหมายเอ้ย ใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ โอ้ย งามครับผม งาม งาม งาม
โอ้ ถ้ามันเป็นเก่าๆ แล้วก็ไถได้แล้ว
มา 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 สมหมาย พี่น้องไปกลับกันแล้วทางนี้ครับผม มา เร็ว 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 เอาให้แล้ว เอาให้แล้วเลยเด้อนี่ ไถมาห้ามเลย ไปกลับมาแล้วเลย มา มา ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน สมหมาย เร็ว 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 บ่เห็นบ่คนยืนอยู่นี่ เร็ว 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 นี่แล้ว แล้วนี่ กลับมานี่ก็แล้วแล้วทางนี้ เอาให้แล้ว เอาเซาเลยนี่ เร็ว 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 คือเด็กน้อยนะครับ <laughs> งอแงครับผม <laughs> เป็นไงครับผม งามบ่ครับ โอ้ย หานี่งามทอบ่มีแล้วครับ สมหมายนี่สุดยอดแล้วครับตอนนี้ เอามา มา สมหมายกำลังเท่ อุ้ย สุดยอดครับผม สุดยอด ย่างมานี่ฮ้องฮ้อง อิหยังก่อนล่ะ บอกได้ไหมล่ะ
เหยียบนาขาขวาเหยียบฮ้อง
เออ เป็นไงครับ มา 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 เร็ว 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 ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว เดี๋ยวสิให้กินหญ้า เร็ว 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 โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับผม ฮ้อง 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 สมหมาย ฮ้อง ฮ้อง ผมเมียพี่น้อง ย่างมันขี้ไถเนาะ เร็ว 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 สมหมาย เร็ว เร็ว โอ้ โอ้ เมียพี่น้องผมย่างนำขี้ไถ มา มา ไปกลับ มาสุดนี่กลับไป ออกกลับมานี่แล้วเลยสมหมาย โอ้ย สุดยอด สุดยอด สุดยอดลูกพ่อ สุดยอดลูกพ่อ ตรงมา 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 เออ นี่สิแล้วดินี่ เอา หยุด มา กลับ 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 เร็ว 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 นี่ ไปกลับแล้วเลย สมหมาย มา มา สมหมาย อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง อึดใจเดียว โอ้ พอสิล้มพี่น้อง อึดใจเดียว อึดใจเดียว เร็ว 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 มานี่ มานี่ เร็ว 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 ตรงมาก่อน เร็ว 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 ไถมาห้ามเลย ให้มันแล้วเลย ก้าวไปให้มันแล้วเลยเด้อ ให้มันแบบ เออ แล้วนี่ว่า เฮ้ย พี่น้อง หยุด สมหมาย เอากลับไปให้มันแล้วนั่น กลับมาสมหมาย กลับมาเร็วๆๆๆ บาดนี้ขึ้นไปเลย กลับบ้านเลยเด้อ <laughs> มา มา ตรงมานี่ เรียบร้อยแล้วสมหมาย เอา เดี๋ยว เดี๋ยว แล้วล่ะดินี่ อึบ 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 <laughs> คนกับเมียบ่คน ควายกับเมียบ่ควาย หยุด หยุด <laughs> อยากกลับบ้านครับผม โอ้ย เอาจังไงนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว จอด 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 หยุด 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 สมหมาย หยุด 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 ยอ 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 หยุด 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 สุดยอด ยกโป้ให้แล้วครับ สุดยอด เริ่มสุดยอด เออ โอ้ เจ้าของนาเพิ่นคือสิดีใจเนาะ <laughs> พี่น้อง
เอาตังค์ให้อีกเขาบอก
หาผู้ใดให้ บ่ เอามา เอามา พี่น้องเอาตังค์มาซื้ออิหยังให้สมหมายแน่นี่ เออ ห้วย พี่น้องเอ๋ย อีกบิ่งหนึ่งอั่น คันเพิ่นบ่อันหว่านง่ายบ่ แก้วเลยนี่ ให้ไปเรื่อยๆ นี่ สมหมาย เมื่อยครับผม สมหมาย <laughs> บ่สนใจเลย เป็นจังใด โอ้ย เครียด โอ้ย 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 ไปแล้วครับ สิไปบ้านเนี่ย ไปหากินหญ้าอยู่บ้านครับผม เพิ่นฮู้ เมื่อย เออ <laughs> ไปแล้ว ปลดแอกได้เครียดไปละลาดแล้วครับ เอิ้นก็บ่อยู่ <laughs> ไปหาหลานเลยเครียดครับผม <laughs> เออ เอาลงไปปลดข้างล่างอยู่จิว่าแล้ว ไปแล้วครับผม <laughs> ย่างกลับบ้านแล้วเครียด <laughs> เอาพี่น้องครับผม มื้อนี้มื้อที่ 4 เป็นจังไดครับ ผมน้ำมันรถซาเล้ง บ่แม่นซาเล้งบ่ติด ป่านนี้วันติดอยู่ เอารถอันอื่นออกมาเนี่ย ยืมรถเขาเจ้ามาอีกต่างหาก เลยมาบ่ทันครับ เป็นหยังครับ บันจัดเองซะ เดี๋ยวยังมีอีกครับผม ไปเรื่อยๆ มื้อที่ 4 ได้ซ้ำนี่ โอ้ สุดยอดครับสมหมาย โอ้ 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 สุดยอด สุดยอด เอา ติดตามครับผม สวัสดีครับผม